ตอนที่ 20 ค่าสถานะของคอร์เดเลีย HP เหลือครึ่งหลอด MP หมดแล้ว
น้อย สงสัยฉันใช้เวทมนต์ติดต่อกันมากเกินไป มานาของฉันก็เลย แค่ยืนก็จะไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ฉันจะมึนหัวมากแค่เพราะมานาหมด เอาจริงดิ เอาเลย พุ่งเข้ามาใส่ฉันด้วยพลังทั้งหมดที่แกมีเลย แต่ฉันขุดหลุมดักแกไว้ล่วงหน้าแล้วนะ
เวทขุดหลุม เวทมนต์เปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่สามารถขุดหลุมบนพื้นที่ได้
ความสามารถที่ทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงพื้นที่เพื่อควบคุมสถานการณ์ได้ มันเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับนักเวทไง โอ้ยแต่หัวฉันจะระเบิดเพราะมานาหมดแล้ว นี่ ฉันยอมให้นายได้ last kill ก็แล้วกันนะ
จ้า พวกเราจบการฝึกตรงนี้แล้วกัน พ่อดีใจที่ลูกสามารถเคลื่อนไหวได้โดยไม่มีปัญหาแล้ว เหมือนอย่างที่วิกเตอร์บอกพ่อเลย ครับท่านพ่อ ถึงแม้จะเป็นแค่การฝึกแบบพื้นฐานของนักดาบในราชอาณาจักรนี้ก็เถอะ ยูดะพรสวรรค์ของลูกเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้น่ะเป็นดั่งพรจากพระเจ้าเลย แต่มันก็ไร้ความหมายถ้าร่างกายของลูกตามไม่ทัน ใช่แล้วล่ะ แทนที่จะต้องโดนถ่วงด้วยดาบหนักๆนั่น ก่อนลูกจะไปแลงกัส พอจะเน้นการสอนลูกสองอย่างสำหรับใน3วันนี้ดีกว่า อย่างแรกก็คือฝ่ามือสายฟ้าสำหรับให้ลูกใช้ในสถานการณ์ทั่วไป ในหนึ่งท่าฝ่ามือสายฟ้า ลูกจะปล่อยหมัดใส่ศัตรู7ครั้งในเวลาเดียวกัน อย่างที่สองมันอาจจะยากสักหน่อย เพราะลูกยังไม่สามารถควบคุมพลังชีได้เท่าไหร่ และก็มีผลเสียจากการที่จะไม่สามารถป้องกันตัวได้ และก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ในขณะที่ลูกกำลังเตรียมตัวที่จะใช้มัน แต่นี่จะกลายเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมที่จะใช้ต่อสู้กับศัตรูที่กำลังเปิดช่องโหว่ให้โจมตีอย่างมาก มันจะกลายเป็นการโจมตีขั้นเด็ดขาดที่จะกำราบศัตรูได้อย่างแน่นอน นี่เป็นท่าที่มีพลังมากที่สุดเท่าที่ฉันจะใช้ได้ตอนนี้เลยนะหมัดสายฟ้า
วายอะ